อ่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ เนี่ย องุ่นดำ มันสิมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันอยู่เด้พี่น้อง จะหอม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ Nang Mew Channel คือเก่าเนาะพี่น้องป้องปายทั้งหลายจ้า มื้อนี้กินขนมจีน นี่ขนมจีนเหรอ น้องแมวเฮ็ดน้ำยา น้ำยาปักษ์ใต้นะจ๊ะ น้ำยาปักษ์ใต้ ใส่ฮ้อน ใส่อันลูกชิ้นปลา เฮ็ดจั่งใดสิตักได้ โอ้ย ว่าสิจับโซ่สักหน่อยพี่น้อง ก็โซ่บ่ได้ดอกค่ะ แขนก็บ่แข็งแรง เอาตักจั่งซี้แหละ เหลืองอ้อยหุยเลยจ้ะ ใส่ลูกชิ้นปลาเครื่องในไก่นะจ๊ะ อ่ะ เอาลูกชิ้นปลาเน้นๆ เลยนะจ๊ะ เหลืองๆ ที่เหลืองๆ นี่ก็คือใส่ขมิ้นนะจ๊ะ ทำเอง ตำน้ำพริกเอง โขลกน้ำพริกเองนะ พอซะก่อนนะจ๊ะ เผ็ดๆ พี่น้อง เพราะว่ามันเผ็ดแล้ว เพราะว่าทุกอย่างเผ็ดลงโตพอดีเลยจ้ะ แล้วก็ผักแกล้มมีผักชีลาวจ้ะ รากชู ถั่วฝักยาว แล้วก็ผักกาดน้อยบ้านเพิ่นเนาะจ้ะ มาพี่น้อง เว้าหลายยายห่าง โดนไปแล้วนี่ หลายเติบแล้ว อ่ะ เหี่ยกับพองนั้น แต่ว่าก็คันบ่เหี่ยก็บ่แม่นนางแมวเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน เน้นๆ เด้อจ้ะ ขนมจีนลีโดเด้อจ้ะ ขนมจีนอันซูเปอร์มาร์เก็ต ขนมจีนฮอลแลนด์ ขนมจีนฮอลแลนด์ เหนียวนุ่มนะคะ เหนียวพันยันไส้ติ่งพุ้นล่ะพี่น้องจ้าเนี่ย เว้าไปก็ได้ มา แซ่บ โอ้ย ขอลูกชิ้นปลาก่อนเด้อ ลูกๆ เล่นเกม โอ้ย อ่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ เนี่ย องุ่นดำ มันสิมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันอยู่เด้พี่น้อง จะหอม อันรุ่นเนี่ย หวานหวาน รากชูนี่สิเป็นคล้ายๆ รากกระเทียมนั่นแหละพี่น้อง Nang Mew ว่า เบิ่งมันต้นมันสิเป็นจั่งใด Nang Mew เอาไปปลูกลองเบิ่ง นก เอาเดี๋ยวครับก่อนนะ เดี๋ยวครับก่อนนะ ดื้อ ดื้อ แม่สวัสดีครับเหรอ กึน เผ็ดพี่น้องเอ้ย ขาเจ้าของ มาเด้อ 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 ไผอยู่ใกล้ให้ฟ้าวมาเด้อค่ะเด้อ แซ่บแฮง กินกับลาบแซ่บๆ จริงๆ มันเป็นต้น แล้วตัดออก เอาต้นมันไปปลูกพี่น้อง ก็เหลือจั่งซี้ หอมหอม ครั้งแรกเลยค่ะ ที่เจอแบบนี้ เพราะว่าปกติมันก็สิปกติอันองุ่นน่ะจ้ะ แต่ตัวนี้น่ะ หอม มันมีกลิ่นคล้ายๆ ว่าจั่งใดดีเนาะ หอมน่ะ องุ่นหอม น้ำหูน้ำตามาค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดให้เผ็ดคือกันนะ สู้บ่ไหว ออกก่อน มันสิหืนๆ นะพี่น้อง หืนน่ะ หืนๆ บ่ได้ แม่นบ่ แม่มีความรู้สึกว่ามันหืนๆ น่ะ ขมๆ นิดๆ แต่กินกับลาบแซ่บๆ อะ กำนัน ว่าพยาบาลบ่อยู่จ้ะ อยู่แต่กำนัน ไปแล้วพี่น้อง เผ็ดนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ สุผู้สุคนนะจ๊ะที่ให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่สนับสนุนทุกๆ ช่องทางนะจ๊ะ บ่ว่าสิเป็นแฟนเพจนะจ๊ะ นางMew เนาะค่ะ หรือว่าช่องยูทูบของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ Nang Mew แหน่เด้อค่ะ